สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาบุญแทนค่ะ เป็นแม่บ้าน ทหารชแปดค่ายพ่อขุนผาเมืองค่ะ ตอน ที่ว่าเอายาโดกุดามิไปทานนะคะ ไม่ได้ทานเองหรอกค่ะ เอาไปให้สามีทาน สามีเป็นภูมิแพ้แล้วก็ทานข้าว เบื่ออาหารอะไรเนี้ยค่ะ ก็เลยไปให้ ก็เลยมาคุยกับพี่ๆดู เขาบอกว่ามียาตัวเนี้ยช่วย ช่วยลดอาการภูมิแพ้ หลังจากที่ เอายาโดโกดามิไปให้สามีทานนะคะ ก็ รู้สึกว่าจะทานข้าวได้แต่ก่อนจากเบื่ออาหาร ทานข้าวไม่ค่อยได้ ก็ เช้ามาก็จะทานข้าว แล้วก็ อาการ อาการภูมิแพ้ก็น้อยลงค่ะ แต่ก่อนนี้จามบ่อย เวลานอนตอนกลางคืนอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ก็จะจาม แบบนอนไม่ค่อยได้น้ำมูกไหล พอเอายาตัวนี้ไป ลองดูก็ รู้สึกว่าจะจามน้อยลงค่ะ แต่ไม่ถึงกับหายขาด ถ้าทานต่อไปเรื่อยๆ อาการก็คงจะดีขึ้นนะคะ คง อาการภูมิแพ้ก็คงลดน้อยลง ตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากแต่ก่อนเบื่ออาหาร ตอนนี้ก็ทานข้าวได้ดี ค่ะ อ้วนท้วนขึ้นมา <laughs> ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์โดกุดามิมากนะคะ ที่ช่วย ถ้าเกิดไม่ป่วยไม่เป็นโรคก็ทานได้นะคะ สามารถบำรุงร่างกายค่ะ ก็จะจะแนะนำเพื่อนๆที่รู้จักกันเวลาที่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานด้วยขอบคุณค่ะ